ที่นี่สถานีวิทยุอสมทจังหวัดนครราชสีมาความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกา
นราธิวาสราชนครินทร์เนื่องจากเสียเลือดมากแผลเปิดจากด้านหลังทะลุด้านหน้าและขณะนี้ได้เคลื่อนย้ายศพเพื่อไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดมะกรูดอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีส่วนเจ้าหน้าที่ที่เหลืออีกห้านายและชาวบ้านอีกหนึ่งรายนั้นอาการพ้นขีดอันตรายแล้วสำหรับความคืบหน้าทาง
มี อยู่แล้วแต่ก็ไม่เห็นเคยใส่ใจ ในตอนที่มีใคร เห็นเธอแค่หางตา เพิ่งเข้าใจ ในวันที่เสียใจเสียทั้งน้ำตาไม่เหลือใครใครมันเคยมาเป็นช่วงเวลาที่มืดมน แต่กลับเป็นเธอที่เคียงข้างฉันยืนยันไม่ทิ้งไป ก็เพิ่งเข้าใจในวันที่ทุกข์เกินทน เธอ นั้นเป็นเสมือนดวงดาว ที่คอยส่องแสงพรางพราว ชัดเจนสว่างไม่จางหายไป ต้องรอ แสงไฟมืดมิดลงไป ฉันจึงจะได้เข้าใจ ว่ายังเหลือใคร ยิ่งมืดเท่าไรยิ่งเห็นดวงดาวชัดเจน